ที่นะ
สวัสดีครับผม สวัสดี FC พ่อพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุคน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคน เมื่อคืนนี้อาญาครับพี่น้องตลาดเสรีพุทธมณฑลสายหาครับ
คนหลายฝนตก
โอ้คนหลายแห้งครับ แล้วก็มีฝนตกมานะครับช่วงน้องอิงแสดง มีฝนลงมาปล่อยๆครับพี่น้องพรมน้ำมนต์ สังเกตน้องอิงนี่เว้าเก่งขึ้นนะพี่น้องเนาะ เว้าเก่งขึ้นนะครับ พูดจากับ FC ได้เก่งขึ้นครับพี่น้อง พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งครับมารอบนี้ทั่วกทม คนหลายแห้งนะพี่น้องโอ้ไม่มีพื้นที่อยู่เลยเมื่อคืนนี่ อาญาเลยไม่มีพื้นที่หายใจเลยเมื่อคืนนี่ ตลาดเสรีผู้จัดนี่ยิ้มเปื่อยเลยครับ
ยิ้มเปื่อยแล้วบ่
ยิ้มเปื่อยเลย มื้อนี้วันที่9วันที่9ตุลาคม2567น้องอิงเหรียญอยู่ตรงข้ามอาป๋าหมูกระทะโรจนะว่าซั่นเพิ่นว่า
ไม่ยอม
บ่แม่นสี่แยกอุทัยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โรจนาอยุธยา
ไปอำเภอบางปะอิน โรจนะ
เมื่อวานใช้นนทบุรีบ่เนาะ
มื้อนี้ก็อาญาก่อนนะนี่บอโจกำลังไลฟ์สดอยู่ครับนี่
เมื่อใช้ตลาดหลวงเมื่อคืน
โอ้มื้อนี้ครับเพลงบอโจครับ
เพลงยังก็เพลงอะไรยังก็
ปล่อยเพลงสายเลือดนักสู้ เพื่อยกย่อง พ่อสงกรานต์ที่สร้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง 10 ตุลาคมนี้ครับ10 ตุลาคมนี้ครับพี่น้อง ซอยกันกดไลค์กดแชร์ซอยกันถล่มไลค์ถล่มแชร์ครับ ให้ติดมาแรงครับพี่น้อง สำหรับ FC เฮาเนี่ยครับ9 โมงเช้าครับ3 โมงเช้า9 นาฬิกามื้ออื่น9 โมงเช้า9 นาฬิกาเช้านี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเพลงนี้ส่งพลังให้พ่อสงกรานต์ผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยการแชร์คอมเมนต์สายเลือดนักสู้นะครับโจโยมนินทร์ วันที่10วันนี้ที่ใดฮะ
เก้า
วันที่9โอ้พรุ่งนี้นี่หว่าเราเตรียมแชร์พี่น้องพรุ่งนี้ครับ เอาให้ติดมาแรงครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้าไปหลายๆครับ หลังจากที่มี กระแสเนาะใน โซเชียลเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องเกี่ยวกับ อาจารย์นักแต่งเพลงที่มันออกมาโพสต์นะครับว่าน้องอิงบ่เหมาะกับเพลงนี้ บ่ผ่านนี่นะ บอสโจก็ เคลื่อนไหวแล้วครับบอสโจครับบอสโจพอน้องอิงเคลื่อนไหวแล้วครับ บอสโจก็ได้เคลื่อนไหวแล้วครับพี่น้องครับ บอสโจเป็นเคลื่อนไหวยังไงครับบอสโจครับพี่น้อง บอสโจเคลื่อนไหวว่าทัวร์ หรือ FC ไม่ต้องไปว่าให้อาจารย์เพิ่นเด้อ อาจารย์เพิ่นอาจจะมอง ในมุมของอาจารย์แม่นอยู่ครับซึ่งเป็นคนแต่งเนาะเพิ่นมองในมุมเพิ่นนะพี่น้อง ผมจะขอพูดในมุมมองของผม อาจารย์ว่าบ่ผ่าน เราก็น้อมรับครับ เราก็คือบอสโจคือนี่แหละครับวงสาวน้อยน้อมรับ แต่ผมจะพูดในมิติความเป็นอุ๋งอิ๋งนะ นางขอร้องเพลงนี้ ลูกผมอยากร้องเพลงนี้มากครับ ผมก็เลยโอเคลูก แต่ character สิให้ดื้อทะลึ่งนางเฮ็ดบ่คือแม่นครับน้องอิงเนี่ยมาสายแบบนี่นะบ่ได้เป็นสายแบบนั้นนะพี่น้อง บ่เป็นสายเต้น นางเฮ็ดบ่คือปานใดครับ เพราะบ่แม่นตัวตนของนางแม่นนี่ครับ และผมก็ไม่ได้วางให้ลูกเป็นแบบดื้อๆผมเข้าใจอาจารย์ในสิ่งที่อาจารย์อยากเห็นซึ่งมันอาจจะบ่ผ่านในสายตา อาจารย์หรืออาจารย์คิดว่า ถ้าเต้นบ่เข้ากับเพลงอาจารย์แต่ง ซึ่งนางก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง character บ่ได้ถูกวางให้ดื้อ ก็ขอโทษอาจารย์กับสิ่งที่อาจารย์อยากเห็นครับแต่นางอยากร้องเพลงอาจารย์มาก และผมต้องขอบคุณอาจารย์สอที่แต่งเพลงดีมาให้พวกเราร้องและเป็นเพลงดัง ทั่วบ้านทั่วเมืองเคารพและศรัทธา ในงานเพลงอาจารย์สอ สัญญาลักษณ์ดอนศรีครับ คอมเมนต์มารัวๆเลยครับบัดนี้ เราหยอกตามสไตล์เราซื่อๆดอก <laughs> ครับ คำว่ามันความหมายว่านะครับไม่มีความหมายอื่นเลย อย่ามาหยอกแนวนี้เด้อฝากไปฮอด อาจารย์อย่างนี้ถ้าเป็นลูกสาวอาจารย์สิกา นี่แหละหัวใจผู้บริหารน้อมรับทุกคำวิจารณ์หลายคนที่เป็น FC ดิ้นเอาทัวร์ไปลงอสทั้งนั้น เพิ่นติเพื่อขอไม่ได้มา ยอเพื่อทำลายเปิดใจกว้างหน่อยเด้อ ชอบในแบบฉบับของอิงค่ะสำหรับลูกสาวเว้าซื่อๆผมก็ว่าม่วนครับ แค่ได้ยินเสียงหลาเว้าก็ม่วนแล้วแต่ละมื้อแค่ได้เบิ่งคลิปหลาเว้าผมก็มีความสุข เพลงบ่ต้องร้องก็ได้มานั่งเว้าให้ฟังผมก็ฟังได้หมดมื้อไผสิว่าจั่งใดก็ช่าง คอมเมนต์เข้าไป ดูวงสาวน้อยก็เพราะวงนี้มีตัวตนเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือนักร้องโดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งชอบในแบบของเขาดูไปอมยิ้มไปค่ะ FC สาวน้อย บ่มีหยังหรอกครับพี่น้องเฮาบ่ต้องไป ทั่วบ่ต้องไปลงไปหยังหรอกครับพี่น้อง บ่ต้องไปทั่วไปลงไปหยังหรอกครับผมว่า เพราะว่า character น้องอิงก็เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ดุกดิกดุกดิกสมวัย character น้องอิงอ่ะ บ่ได้แบบดื้อๆนะครับพี่น้อง
ขอกินอัน
พอบอสโจสร้างมาแบบในฉบับตัวตนของน้องอิง คือเป็นแบบ เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ FC ก็มักก็ถือใจประทับใจเนี่ยผมก็มักแบบนี้แหละครับ ผมก็มักน้องอิงแบบนี้แหละตัวตนของน้องอิงนี่นะครับ เพราะน้องอิงเป็นตัวของตัวเองนะพี่น้องเทิงหน้ากล้องหลังกล้องน้องอิงก็เป็นแบบนี้นะครับ น่ารักแบบนี้บ่ได้เป็นคนดื้อคนหยังนะครับ ผมมักฟังเสียงน้องอิงพี่น้องมักเสียงเพิ่นครับ ผมบ่ได้มักท่าเต้น <laughs> ผมมักเสียงเล่าเสียงดีครับ ผมมักครับท่าเต้นก็เป็นร่องๆร่องจากเสียงคือน้องเสียงน้องอิงฟังแล้วคือมักเลย มักเสียงครับผมมักเสียง มักเสียงน้องอิงครับ ท่าเต้นของน้องนี่คือเป็นร่องๆมาจาก เสียงแหละครับอันดับแรกที่ผมมองน้องมักน้องอิงคือมักเสียงเลยบ่ได้มัก ท่าเต้นหรือนั่น ก็คือท่าเต้นคืออันดับรอง ผมว่าเสียงบ่คือหมู่เสียงแปลกแล้วก็เสียงมีเสน่ห์แล้วก็เสียง ก้องกังวานเสียงเหมาะกับหมอลำผมมักเสียงแบบนี้ครับ อันดับแรกที่ฟังน้องอิงก็โอ้ยใส่หูฟังก็ติดใจเลยเสียง มักเลยครับมักเสียงน้องอิงครับพี่น้อง เรื่องเต้นเรื่องหยังก็เป็นรองครับสำหรับผมน้องอิง แล้วก็มักนิสัยครับเป็นแบบนี้แหละครับเรียบร้อยแบบนี้แล้วครับ บ่ต้องดื้อครับ มักแบบนี้แหละครับร้องธรรมดาธรรมดานี่ครับเต้นนิดหน่อยส่ำนี้ก็ น่ารักประทับใจเลยครับพี่น้อง บ่ต้องไปเต้นแบบให้มัน เยอะ เอาส่ำนี้ครับ งามแล้วครับส่ำนี้แหละครับถูกใจแล้วครับ เพราะน้องก็เป็นคนเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหน้ากล้องหลังกล้องน้องก็เป็นคนเรียบร้อยน่ารักนะครับผมมักแบบนี้แหละครับ ผมมักสไตล์นี้ครับพี่น้องผมก็เลยเมืองครับ มักเสียงร้องเลยคืออันดับหนึ่งของน้องอิงนะเสียงร้องมักเสียงร้อง เสียงมีเสน่ห์เสียงก้องกังวาน
กินอะไรอยู่ลูก
เสียงดีครับสำหรับผม ท่าเต้นน้องผมก็รองลงมา บ่ได้แบบ เจาะจงท่าเต้นครับ สิเต้นหรือสิฟ้อนหรือสิเต้นบ่เต้นผมบ่เกี่ยวครับผมมักเสียงร้องการกระทำ ของน้องนิสัยน้องน่ารักเอาใจ FC เห็นบ่เมื่อคืนนี่เห็นบ่ ฝนตก FC เปียกหลาก็เปียกน้ำคือกัน บ่หนีจากกันน้องนี่ว่าได้ใจ FC ครับ บอกมาด้วยความจริงใจบอกมาด้วยใจ นี่คอมเมนต์เข้าไปหลายแฮงครับพี่น้อง
นี่แหละแม่ หนูกินข้าวเถอะ
เฮาก็เคลียร์ไปของเฮาแหละครับพี่น้องเฮาบ่ต้องไปทัวร์ไปลงไปหยังหรอกครับ
ก็คือ
อันนี้ก็ถ้าเพลงบ่เข้ากับน้องก็เปลี่ยนเพลงให้น้องร้องครับบอส อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารเพิ่นเนาะครับเนาะ
เพลงหยังบ่ของน้อง เพลงใหม่บ่
ชอบน้องแบบนี้รักในตัวตนน้องแบบนี้ไผมักคน
อยู่ทำให้
ก็แล้วแต่ ลองในแบบฉบับน่ารักน่ารักแม่นอยู่ครับนี่ครับ FC มักแบบนี้แหละครับพี่น้อง อีหลายืนเฉยๆก็น่ารักแล้วบ่ต้องเด้ง ดอกครับ ชอบอีหลาน้อยเป็นแบบนี้เต้นเบาๆแม่นอยู่ครับน่ารักน่ารักบ่ต้อง เด้งคือคนอื่น
เป็นเจ้ากระโปรงรุด
แม่นอยู่ครับ แบบนี้แหละครับมักแบบนี้ครับพี่น้องเนาะ สไตล์ไผสไตล์มันครับนักร้องแต่ละคนก็ได้เฮามักแบบนี้เฮาก็เชียร์แบบนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับผม
เพลงหยังบ่ของ